เอาแล้วผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะสำหรับวันนี้ฮะเราก็อยู่ในเกม <laughs> Pocket Ants กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมา ลงรังผึ้งอีกแล้วนะฮะสำหรับรังผึ้งในวันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยนะครับว่าเพราะมีคนถามมาเยอะว่าพี่ครับ เราจะโกงรังผึ้งได้ไหมโกงรังผึ้งคือยังไงคือแบบว่า ผมไม่ต้องเอาดอกไม้สตันไปให้ราชินีได้หรือเปล่าผมเก็บดอกไม้สตันแล้ววิ่งออกมา แล้ว รอให้เวลาหมดแล้วค่อยกดเลซินค่อยกดพลางตัวแล้วกลับเข้าไปอีกได้หรือเปล่าฮะมีแต่คนสงสัยผมก็ตอบไปแล้วว่ามันทำไม่ได้มันทำไม่ได้นะแต่ถ้าวันนี้ผมมาแล้วแบบผมบอกว่ามันทำไม่ได้แค่นั้นมันก็จะจบคลิปใช่ไหมผมก็จะมาทำให้ดูเลยแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องมีคนถามมาอีกนะว่ามันได้หรือเปล่าผมเคยบอกไปหลายรอบแล้วว่ามันไม่ได้ ก็ยังจะถามกันอีก ไม่รู้จะอยากโกงไปทำไมนะ <laughs> คือเกมเขาออกแบบมาให้ทำแบบนั้นนะครับคือเขา ทุกอย่างมันมีเหตุผลนะเขามีอะไรอ่ะเขามีดอกไม้เขามีเวลาจำกัดในการลงรังผึ้งใช่ไหมแล้วก็มีดอกไม้สตันเราต้องเข้าไปเอาดอกไม้สตันก่อนแล้วเอาไปให้ราชินีแล้วค่อยเอาของอย่างอื่นออกมาได้ก็คือ เกมเขาออกแบบมาแบบนั้นน่ะคือแบบเราต้องทำตามเงื่อนไขทุกอย่างอ่ะถึงจะผ่านได้ แต่ถ้าเราลัดขั้นตอนน่ะ มันก็ไม่ได้เพราะว่าเกมเขาให้ทำแบบนั้นน่ะ แต่ไหนๆก็ถามกันมาละไม่เชื่อกันใช่ไหมเดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันนะ ว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเราผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงถ้าเราทำแบบนั้นไปแล้วนะ อย่างแรกเลยโกงแบบแรกเลยผมจะไปเอาดอกไม้สตันแล้ววิ่งออกมา จากรังผึ้งเลย โดยที่ ไม่ต้องเอาไปให้ราชินีนะก็มีคนสงสัยใช่ไหมว่าถ้าเอาดอกไม้สตันแล้วเนี่ยวิ่งออกมาปุ๊บพอเราวิ่งออกมาแล้วเนี่ยเราก็รอให้เวลาที่เราลงรังผึ้งอ่ะหมดแล้วเราค่อยวิ่งกลับไปอีก อ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะมีโอกาสผ่านมากขึ้นใช่ไหมเพราะเวลามันจะเหลือมากขึ้นใช่ไหมเพราะเราถ้าเรากดเลซินรอบกดอันนี้รอบสองอ่ะ เวลามันจะเยอะแล้วเราไม่ต้องไปเก็บดอกไม้แล้ววิ่งเอาไปให้ราชินีแล้วเอาของมาเลยอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาดูกัน ว่ามันจะทำได้หรือเปล่า เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันทำไม่ได้แต่ถ้าเราทำอ่ะมันจะเกิดผลลัพธ์อะไรขึ้น แต่ผมจะทำให้ดู จะไปเอาดอกไม้ก่อนนะ แล้ววิ่งออก โอ๊ยชน ไป ปึ๊บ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  <coughs> ผมว่าถ้าใครเล่นเกมมดมาสักพักใหญ่แล้วเนี่ย รังผึ้งนะ คือจุดฟาร์มสำคัญเลย ถ้าใครแบบใครอัพมดอัพ อาหารอัพมดงานอะไรตันหมดแล้วอะ ที่เหลือเราต้องอัพทหารแล้วก็ต้องอัพพวกดอกไม้กินแมลงอะไรเงี้ยใช่ไหมเราต้องอัพ พวกเนี้ยเอาไว้สู้อะไรเงี้ย ซึ่ง หลังๆมาเนี่ยการฟาร์มรังผึ้งการเข้ารังผึ้งเนี่ยสำคัญมากครับแล้วก็รังผึ้งเนี่ยยังมีผึ้ง มีแตนยักษ์แห่งเอเชียที่แบบโหดมากๆให้เราล่าได้อยู่คือสำคัญมากต้องลงให้ผ่านครับถ้าใครเล่น มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็ต้องลงให้ผ่านคือถ้าลงไม่ผ่านคุณก็ ไปต่อยากอ่ะ มันไปต่อยากจริงนะถ้าเล่นรังผึ้งไม่ผ่านเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะในนี้นะครับจะมี เรซิน 2,000 อันในการลง1รอบนะฮะ แล้วก็มีฮันนี่ดิว75 อัน มีแตนยักษ์นะครับผม ถ้าคุณไม่ผ่านล่ะคุณจะสามารถเล่นให้โหดได้ไหมมันก็โหดได้แต่มันจะช้า เพราะว่าถ้าคุณจะฟาร์มเรซินเนี่ย คุณลงอันเนี้ยวันหนึ่ง5รอบคุณได้10,000เรซินแล้วใช่ไหม วันหนึ่งคุณได้10,000เรซินแล้วอ่ะแต่ถ้าคุณไปแย่งกับปวกโอ้โหกว่าจะหมื่นคุณคิดดูว่าคุณต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะหมื่นเรซินอ่ะมันนานมากนะ ไปแย่งกับปวกอ่ะ เราได้ดอกไม้ stun มาแล้วนะครับเราจะวิ่งออกไปข้างนอก โดยที่ไม่ต้องเอาไปให้ราชินีนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เราจะวิ่งออกไปได้ไหมหรือว่ามันจะไม่ได้หรือมันจะเป็นยังไง โอ้ยโอ้ย เรามาดูกัน เล่นในมือถือแล้วมาเล่นในนี่รู้สึกว่าลื่น <laughs> ลื่นมาก ในคอมลื่นมากในมือถือก็ ลื่นอยู่แต่มันหน่วงอ่ะมันหน่วงอ่ะเนี่ยเวลาผม ขยับอันเนี้ย มันจะช้ากว่านิ้วมือเรานิดนึงนิดนึงนะแต่รู้สึกได้ แต่ว่านิดนึงเลยแหละ ถ้าใคร โอ๊ยอ้าวชิบหายแล้ว <laughs> ถ้าใครไม่เคยเล่นในคอมเล่นในมือถือจนชินแล้วนี่จะ มาเล่นในคอมจะรู้สึกว่าจะเก่งขึ้นจะเก่งขึ้นจริงๆนะ ถ้าคุณเล่นในมือถือแบบจนชินในมือถือแล้วอะ แล้วลองมาเล่นในคอมจะรู้สึกว่าเก่งขึ้นเพราะว่ามีหลายคนบอกว่า ผมเล่น เกมเนี้ยผมลงรังผึ้งในมือถือไม่เคยผ่านเลยครับแต่พอเปลี่ยนมาลงในคอมเนี่ยผมผ่าน ผมเข้าใจความรู้สึกแล้วแหละว่าทำไม เปลี่ยนมาลงในคอมแล้วถึงผ่านเพราะว่ามันลื่นต่างกันมาก มันลื่นต่างกันมากทั้งภาพไม่กระตุก ทั้ง การทัชสกรีนเนี่ยเราแตะหน้าจอเนี่ยเราสั่งปุ๊บมันไปปั๊บทันทีเลยอ่ะมันตอบสนองรวดเร็วอ่ะ แต่ในโทรศัพท์คือมันต้องกะจังหวะเผื่อด้วยไง นะแล้วก็แล้วแต่มือถือของแต่ละคนด้วยว่ามือถือของใครทัชเร็วทัชช้าแค่ไหนแต่มือถือของผม ทัชค่อนข้างที่จะเร็วอยู่นะ แต่ก็ยังหน่วงอยู่นิดนึงอ่ะ เพราะว่าผมเคยใช้มือถือที่ทัชสกรีนช้าๆแล้ว ผมก็มาใช้ของผมแล้วผมรู้สึกว่ามัน มือถือผมมันก็ทัชสกรีนค่อนข้างเร็วแหละ แต่พอมาเล่นในคอมโอ้โหต่างกันเลยแหละ ต่างกันแบบโอ้โห เนี่ยเราจะมาถึงทางออกแล้วนะครับ ทำไมเราต้องเอาดอกไม้มาทางออกโดยที่ไม่ต้องเอาไปให้ราชินีเพราะว่า ถ้าเราออกไปปุ๊บเนี่ยเรารอเวลาอันนี้หมดใช่ไหม แล้วเรากดเวลานี้อีกทีหนึ่งแล้วเข้ามาอีกรอบแล้วเอาไปให้ราชินี แล้วก็เอาของออกมาเนี่ยเวลาเราจะเหลือเยอะไง มันจะมีโอกาสผ่านมากกว่าเดิม ใครที่ ก็มีคนถามมาว่าทำได้ไหมเราจะออกไปเลยปึ๊บเห็นไหมครับ มันออกมาแต่ตัวเฮ้ยดอกไม้มันไม่ออกมาด้วย นี่ฮะดอกไม้มันยังอยู่ที่เดิม เก็บใหม่ดิ ปึ๊บเห็นไหม มันออกมาแต่ตัวครับผมดอกไม้เรามันออกมาด้วยไม่ได้นี่ ทำไงอ่ะทีเนี้ย ก็คือไม่ได้ครับผมสรุปแล้วก็คือไม่ได้ คือมันไม่ได้อยู่แล้ว เนี่ยครับมันไม่ได้อยู่แล้วมันออกไปได้แต่ตัว <laughs> ออกแต่ตัวทัวร์แก๊งมันไม่ได้อยู่แล้วครับคือระบบเกมเขาทำมาแบบนั้นอ่ะ คือมันเป็นเงื่อนไขของเกมที่เราต้องเอาของให้ครบตามเงื่อนไขทุกอย่างก่อนมันถึงจะผ่านได้เว้ย นึกออกไหมถ้าทุกอย่างมันไม่มีเหตุผลอ่ะมันจะทำมาทำไมวะ คือถ้ามันทำถ้ามันลัดได้ถ้ามันโกงได้แล้วเขาจะทำมาทำไมวะ เขาจะทำมาแบบนี้ทำไมอ่ะเรารู้กันไปแล้วใช่ไหมว่าเอาดอกถ้าไม่เอาดอกไม้ไปให้ราชินีผึ้ง แล้วออกมาข้างนอกอ่ะเราเอาดอกไม้ ออกมาไม่ได้ รู้ใช่ไหม วิธีโกงอีกวิธีหนึ่งที่มีคนถามมาเยอะก็คือพี่ครับถ้าเราไม่เอาดอกไม้เราไปเอาของเลยล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคมารอบนี้คือผมจะไม่ไปเอาดอกไม้สตันนะครับแล้วไปเอาของ ที่รังราชินีมันเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันไป นี่เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วเราจะวิ่งไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เราวิ่งมาถึงรังราชินีแล้วนะครับ เราจะเอาของไปสักหนึ่งอย่างนะฮะ โดยที่ไม่เอาดอกไม้สตันมาเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะเอานี้แล้วกัน ปึ๊บ นี่ฮะ แล้วราชินีก็จะแบบ เฮ้ย สงสัยแล้ว อะไรวะ ปัง นี่ฮะ จะมีผึ้งบินมาชนเราตายฮะ ก็คือจะมีผึ้งลูกน้อง มันจะ คล้ายๆกับตอนที่เวลาหมดแล้วผึ้งบินมาชนอะ ประมาณนั้นเลยครับผม คือมันทำไม่ได้ คือเราต้องทำตามเงื่อนไขมันก่อนคือต้องเอาดอกไม้สตันมาแล้วก็มาวางไว้ แล้วก็ถึงจะเอาของออกไปได้ครับผม เฮ้ย ก็ นะ ก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าถ้าเราจะโกงมันอะ เราจะโกงได้ไหม คือมันโกงไม่ได้นะครับผม ล่าสุดก็มีทางลัดใช่ไหม ทางลัดรังผึ้ง แต่ตอนนี้เขาแก้ไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นบั๊กนะครับผม ก็สำหรับใครที่ลงไม่ผ่านก็ขยันซ้อมนะครับผม แต่สำหรับใครที่ลงไม่ผ่านแล้วแบบ โอ๊ย อยากได้ของจากรังผึ้งอะพี่ทำยังไง ผม ตอนนี้ผมจะรับจ้างลงรังผึ้งแล้วกันนะครับผม รับจ้างลงรังผึ้งของผม ผมจะคิดค่ารับจ้างอยู่ที่ 40 บาทต่อ 5 รอบนะครับผม ก็คือเรา ลงรังผึ้งเนี่ย วันหนึ่งเราจะลงได้ 5 รอบใช่ไหม ผมจะคิด 40 บาทนะครับผม ผมจะลงให้ 5 รอบเลย แล้วให้คุณเลือกเอาว่าใน 5 รอบนั้นน่ะที่ลงไปอ่ะ จะให้ผมเอาอะไรออกมาให้นะครับผม สามารถเลือกได้ 5 อย่าง ก็คือ จะเอาเรซินหมดเลยครับ 5 รอบเนี้ยผมเอาเรซินหมดเลย หรือว่า 5 รอบเนี้ยผมจะเอาฮันนี่ดิวหมดเลย หรือว่า 5 รอบเนี้ยเอารังผึ้งอย่างเดียว ไม่เอาอย่างอื่น อันนี้เลือกได้ครับผม ผมจะคิด 40 บาทนะครับในการลง 5 รอบนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากที่จะจ้างผมลงรังผึ้งให้นะครับผม ก็ทักมาได้ที่เพจหรือว่า Facebook ส่วนตัวก็ได้ หรือที่ LINE ก็ได้ครับผม ผมจะทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปนะฮะผม เพราะว่าการลงรังผึ้งเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าคุณเล่นไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยอย่างคุณเล่นได้ประมาณเนี่ย อันนี้ตันเนี่ย อันนี้ตัน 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 อันนี้ตันเนี่ย ก็ที่เหลือครับผม มันจะต้องใช้รังผึ้งในการอัพ ไม่ใช่รังผึ้ง ต้องใช้ของในรังผึ้งในการอัพ อย่างเช่นเรซินเนี่ย ดูสิ 40,000 อ่ะ ในการอัพเรซิน โอ้โห 40,000 คุณคิดดูคุณจะฟาร์ม กี่วันอ่ะ ถ้าคุณไปแย่งกับปวกอ่ะ คุณต้องฟาร์มแบบ ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ กว่าจะได้ 40,000 แต่คุณไปลงรังผึ้งวันหนึ่งได้ 10,000 แล้วก็ลบออกลง 3 รอบ ลบ 1,500 วันละ 8,500 คุณฟาร์มประมาณ 5 วัน 5 วันคุณก็จะได้ละเรซิน 40,000 นะแล้วก็มันจะมีการอัพพวกนี้อีกครับผมเนี่ย อัพจำนวนมดของเราเนี่ย จาก52เป็น55นะครับเนี่ยแล้วก็อัพธงเนี่ยจาก12ตัวมาเป็น15ตัวอัพความเร็วมด อัพ เวลาเนี่ยครับเวลาพวกนี้ครับแล้วก็อัพต้นไม้คือ มันจะสำคัญมากครับผมแล้วก็ในรังผึ้งก็จะมี honeydew honeydew ก็จะเอามาอัพพวกนี้ได้นะครับผม อัพมดงานวิ่งเร็ว อัพการเกิดของไข่ลดลงอัพเปอร์เซ็นต์ในการฟิวชั่นนะฮะแล้วก็อัพให้มดทหารเราวิ่งเร็วขึ้นอัพความเก่งของมดทหารของเราอัพ stun เพิ่ม อัพจำนวนมดที่เราจะเรียกมาต่อสู้ด้วยอะไรเงี้ยคือมันจะสำคัญมากในการลงรังผึ้งในช่วงหลังๆถ้าใครเล่นช่วงแรกๆเนี่ย แล้วลงรังผึ้งผ่านก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เราฟาร์มได้เร็วกว่าคนที่ลงไม่ผ่านนึกออกไหมอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจ้างนะครับทักมาที่เพจได้นะครับคือราคาอยู่ที่5รอบ40บาทนะครับตอนนี้สามารถทักมาพูดคุยกับผมได้คือถ้ารับจ้างหลายรอบเนี่ย ผมอาจจะลดให้นะฮะทักมาคุยรายละเอียดได้แต่เงื่อนไขนะฮะเงื่อนไขคือคุณต้องอัพตัวนี้ก่อนเลเวล1นะฮะอัพวิ่งเร็วมาก่อน 10% ผมถึงจะลงให้นะคือถ้าไม่อัพวิ่งเร็วมาผมจะลองลงให้ก็ได้ผมจะลองลงให้ก็ได้ ถ้าผมลองลงให้แล้วผ่านผมถึงจะคิดเงินแต่ถ้าผมลองลงให้แล้วไม่ผ่านผมก็จะไม่คิดเงินนะครับผมอ่ะโอเคเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ถ้าใครอยากจ้างทักมานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ติดต่อหรืออะไรที่สามารถทักหาผมได้ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปในเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ของช่องเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย